สวัสดีค่ะ lifestyle by somsa วันนี้ช่างซ่าจะมาดูว่าช่างซ่าเช็คงานเป็น QC ให้ บริษัทนะคะ เพราะว่า ต้องทำให้ถูกใจช่างนะคะ หมายถึง เรารับมอบหมายงานมาเราก็เข้าใจนายจ้างอะค่ะว่า นายจ้างก็อยากได้ผลงานที่ดีอะค่ะ ถ้าตรงไหนไม่ดีเราก็ ทำออกไปให้ดีในคิดว่าเราดีที่สุดที่จะให้เขาได้อะค่ะ นี่คือการทำงานของช่างซ่านะ และทีนี้ในเมื่อมี ลูกมือช่วยทีนี้ช่างซ่า ก็ต้องมาเช็คสเปคอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้า ตรงไหนที่ลูกมือเรา ทำไม่ เห็นหรือบางทีเขาลืมหรืออะไรเราก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงค่ะคำว่า QC นี่ก็ทำเหมือนกันนะคะ ถ้าตรงไหนที่ว่ามันไม่เป๊ะกับสิ่งที่เราคาดหวังอ่ะถึงบางทีเขาลืมอะค่ะ มันหลายชิ้น ทีนี้เราก็มาเก็บงานทั้งเป็น QC ด้วยนะคะ มาค่ะว่าช่างชาติจะทำยังไงช่างชาติไม่เลือกงานไม่อดเงินนะคะ อันนี้คือสโลแกนของช่างชาตินะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเราขยันเราก็จะมีแบบนี้นะคะ เนี่ย ขยันหานะคะ คือสนุกกับการไล่ล่าว่างั้นเถอะ นะคะ เพื่อนๆนะไล่ล่าอันนี้ด้วยกันนะคะ มีงานมีเงินนะคะ อันนี้จะบอกว่ามีงานก็มีเงินนะคะ อย่าอะไรนะเขาเรียกอย่าหยุดใช้สมองหาเงินนะคะ เนี่ยหาซะ นะคะ คุณแม่บ้านหรือเพื่อนๆ มีงานก็มีเงินนั่นแหละค่ะ มาดู QC ทำว่า QC เช็คยังไงนะคะ เนี่ย มาดูงาน QC ที่เนี่ย เขาเย็บเร็วมากเลยค่ะช่างซ่าก็ เอานะ เนี่ยดู QC เช็คงานดิเนี่ย วันนี้ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยเนี่ย อย่างเงี้ย เราก็อย่างสมมติมาใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็บอกงานไปว่าอย่างนี้งี้ถ้าเขาทำมาเป๊ะแล้วเราก็ไม่ต้องอะไรก็คือผ่านงาน เนี่ยค่ะ เนี่ย ตัวฉีกใหม่ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ย คือเราต้องอันเนี้ยนะคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหม ตัวฉีกใหม่อะค่ะอันนี้ QC จะทำให้ดูถ้ามีตรงไหนขาดหรืออะไรที่ลูกมือเราเย็บ ไม่ทันหรือไม่เห็นอะไรเงี้ยเราก็ ทำให้ ทำนะคะคือ QC ก็ทำเป็นเหมือนกันค่ะแต่ว่า ต้องผ่านการเช็คของช่างซ่าก่อนจะส่งให้ บริษัทนะคะเนี่ย อันนี้คือเช็ครายละเอียดแล้วก็จะมาพับนะคะ ว่าเนี่ยอย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยเนี่ย ว่าเขาทำถูกไหมได้ที่เย็บมันหลุดหรือมันอะไรไหมคือเช็คทุกอย่างอะค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะสร้างภาพให้ดูสักประมาณ 4-5 นาทีนะคะว่า QC เช็คงานอันนี้คือเช็คเรียบร้อย แล้วนะคะ ถ้าตรงไหนอย่างเป้าเขาแตกเงี้ย QC ถ้า ลูกมือเย็บไม่ได้เย็บให้ช่างซ่าก็จะเย็บเองอะค่ะคือดูเช็คก่อนเพราะว่าเราดีลกับบริษัทแล้วทีนี้ลูกมือเราบางทีเขาก็จะมองไม่ทันไม่เห็นอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะส่งงานเราก็ต้องมาเช็คก่อนนะคะเพราะเรา เป็นผู้ <laughs> กำกับ <laughs> แต่เขาเย็บได้เร็วมากเลยค่ะเนี่ยเป็นกระสอบกระสอบนี่เสร็จแล้วนะคะเนี่ยช่างซ่ายังโลกสวยอยู่เลยเนี่ยดูเขาเย็บมาส่งเสร็จแล้วอ่ะดู เก่งมากเลยช่างซ่าก็จะเช็คงานค่ะ ถ้าตรงไหนมันไม่ดีเราก็ เช็คให้เขาเลยค่ะ ทีนี้ไปบริษัทเขาก็เช็คของเขาอยู่แล้วค่ะเพราะไหนๆเขาเสียตังค์แล้วเขาก็ต้องเช็คงานเขาเหมือนกันแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ช่างซ่าต้อง ทำให้มันดีออกไปก่อนนะคะ ถ้าอันไหนเนี่ยอย่างเป้าอย่างอะไรอย่างเงี้ย โอ้นี่เห็นไหมเนี่ยช่างซ่าลืมเนี่ยเห็นไหมคะช่างซ่าต้องไปเย็บ เขาทำได้เร็วมากเลยนะคะเห็นไหม ถ้าตรงไหนเป้าตรงไหนขาดที่เขา ติดไม่ทั่วอะไรเนี่ย ถ้าเขาลืมเราก็ต้อง อันนี้เราก็ต้องเช็คนะคะ เนี่ยเปลี่ยนแถบใหม่เนี่ยค่ะ ลูกมือเย็บเร็วมากค่ะ ตั้งจ้าก็ เป็นเช็คอย่างเดียวแหละ ถ้าตรงไหนเขาไม่เห็นหรืออะไรเราก็เสริมอะค่ะ คือ ต้องผ่านสายตาเราก่อนที่จะส่งงานนะคะเขาเรียกว่า QC เหรอ เนี่ยถ้ามันขาดเนี่ยช่างซ่าก็ปะให้เขาเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันขาดก็ปะอะไรเงี้ย ถ้าลูกมือไม่เห็นอะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะ นี่คือ มีงานไม่จนค่ะ คือคนขยันทำงานนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ